จับตาสมอหุ้นธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบ เติบโตแข็งแกร่งเตรียมตัวเข้าเทรด 10 พฤศจิกายนนี้ เป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ บริษัทกลุ่มสมอทองจำกัดมหาชนหรือว่าสมอกำลังเป็นอีกหนึ่งหุ้นดาวรุ่งที่นักลงทุนจับตามอง หลังการลดโชว์กว่า 10 จังหวัดทั่วประเทศ ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามครับจากนักลงทุนกว่า 1,500 ราย สะท้อนความเชื่อมั่นในพื้นฐานธุรกิจที่มีความแข็งแกร่ง และศักยภาพการเติบโตในระยะยาวนั่นเอง ก่อนเตรียมการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ โดยขายหุ้น IPO จำนวนทั้งหมด 231 ล้านหุ้นสำหรับสมอนะครับดำเนินธุรกิจ 2 กลุ่มหลัก 1 ก็คือผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง 2 ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ โดยใช้ผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งนับเป็นโมเดลธุรกิจที่ครบวงจรครับ เชื่อมโยงกันอย่างยั่งยืน มีข้อมูลที่น่าสนใจครับในปี 2565 ถึงปี 2567 ที่พบว่าบริษัทมีรายได้เฉลี่ยปีละ 6,000 ล้านเลยครับ และมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 129 ล้านบาท เป็น 259 ล้านบาท สะท้อนความสามารถในการบริหารต้นทุน และเพิ่มอัตรากำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ครึ่งปีแรกของปี 2568 ครับ สมอทำผลงานได้โดดเด่นด้วยกำไรสุทธิ 518 ล้านบาท เติบโตพุ่งกว่า 300% จากปีก่อนหน้า ถือเป็นสัญญาณชัดของธุรกิจที่เข้าสู่ช่วงเร่งการเติบโตแบบเต็มกำลัง นอกจากนี้ประสบการณ์ที่ยาวนานในกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มพร้อมทีมบริหารมืออาชีพ และศักยภาพกำลังการผลิตรวม 240 ตัน ผลปาล์มสดต่อชั่วโมง สมอจึงนับเป็นอีกหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ของประเทศ อีกทั้งยังมีโรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพกำลังการผลิตรวมแล้ว 14 เมกะวัตต์ ภายใต้สัญญา PPA 12 เมกะวัตต์ ช่วยสร้างรายได้ประจำและเสริมเสถียรภาพให้กับธุรกิจครับ ด้วยกลยุทธ์การตั้งโรงงานในจุดยุทธศาสตร์ใกล้แหล่งวัตถุดิบอย่างสุราษฎร์ธานี ชุมพร และสระบุรี รวมถึงการขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้สมอมีฐานการผลิตและการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่ง พร้อมต่อยอดสู่ธุรกิจในห่วงโซ่อุตสาหกรรมเดียวกัน เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืน ซึ่งการเข้าระดมทุนครั้งนี้นะครับ จะช่วยให้สมอเดินหน้าขยายโรงงาน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดภาระหนี้เพื่อเสริมความพร้อมสู่การเติบโตระยะยาว ทั้งในฐานะผู้ผลิตน้ำมันปาล์มดิบระดับประเทศ และพลังงานสะอาดแห่งอนาคต ดังนั้นครับ สมอจึงไม่ใช่แค่หุ้นสินค้าเกษตร แต่คือหุ้นแห่งการเติบโตที่มีรากฐานมั่นคง และพลังงานยั่งยืนในตัวเองอย่างแท้จริง